สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภารกิจสีเดียวทั้งเกมตอนที่ 11 แล้วนะฮะ วันนี้สีที่เลือกมาเล่นเนี่ย คนขอเข้ามาเพียบเลย พี่ครับเล่นสีทองทั้งเกมให้ดูหน่อยได้เลย จัดไปครับ ดูจากสกายวิงสักก่อน ทองอาราม ชุดผมก็ปีกทอง กางเกงก็ทอง ผมก็ทอง คู่หูก็สีทอง แต่ว่าตูดมันดำนะ อันนี้มองด้านหลังต้องรอมันหันหน้ามาก่อนถึงจะเป็นสีทอง มาลงกันที่สุสานครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมเลือก skin ปืนสีทองอะไรมาเล่นบ้าง คือต้องบอกว่ามันมีหลาย skin มากนะไอ้ปืนทองเนี่ย แต่ว่าวันนี้เราคงจะเล่นแค่ประมาณ 2-3 ปืนนะฮะ เพราะถ้าเกิดจะหาให้ครบทุกปืนเนี่ยน่าจะยากโจทย์ยากเลยอันนี้ นี่ลงปุ๊บเจอปั๊บ คองซวงมะม่วงทองคำอีกหนึ่ง skin ดีที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ เฮ้ย ล้มหนึ่ง ชีวิตยังมีค่า อย่าซ่ากับซองควงมะม่วงทอง ยิงปุ๊บได้ AK ทองมาอีกกระบอกหนึ่งนะฮะ อันนี้จำชื่อไม่ได้มันเป็นยูนิคอร์นทองหรือว่ามังกรทองลืมเหมือนกัน skin AK ไม่ค่อยได้หยิบเท่าไหร่นะครับ ปกติจะเล่นมังกรฟ้ายาวเลย skin เดียวเล่นทุกคลิป แต่ว่าหลังๆคงจะต้องเปลี่ยน skin บ้างแล้ว เดี๋ยวคนดูเบื่อ เดี๋ยวอีกหน่อยผมว่าจะทำเป็นช่วงที่ให้คนดูขอนะ ว่าอยากให้เล่น skin ไหน ดีไหมจะได้ช่วยกันโหวตไง บางคนอาจจะอยากดู skin ที่ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นนะฮะ
Okay.
ข้างล่างมันมี ice wall ทองอยู่อันหนึ่ง ใครเขาไปตั้งไว้ หรือว่ามันจะมีคนเล่นสีทองทั้งเกมเหมือนผม ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ มันจะบังเอิญไป เฮ้ย หน้าหนึ่ง ล้ม
Double kill.
เปาะยูตัวตึง ตึงของจริง ล้มดังตึงนี่แหละ นี่มาดู skin ทองกัน อันนี้เป็น AK สีทองนะครับ กับคองซวงมะม่วงทองคำ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้คู่นี้เล่นทั้งเกมนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจาก AK เป็นเจ้าปืนนี้ครับ นี่ M4 Scorching Sand เป็นอีกหนึ่งปืนที่ออกโทนสีทองนะ คือสีอ่ะมันจะใช้ร่วมกับสีเหลืองได้นะครับ เพราะว่าเหลืองกับทองในเกมเนี้ยสีมันใกล้กันมากเลย แต่ว่าอันที่เป็นทองเนี่ยมันจะมีออร่าวิบวับทำให้มันดูเด่นกว่านะฮะ ซื้อจุกกับชิปอัปเกรดก่อนเพิ่มความโหดขึ้นอีก 42% กดรับกระทะฟรีด้วย พวกอาวุธประชิดไม่ต้องซื้อนะครับ ใครว่างๆก็มากดเล่นที่ตู้ได้เลย เฮ้ย ใครเขาลงต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาแบบนี้ นี่มันล่อลูกปืนกันชัดๆเลยนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงคนข้างบน มันมีเสียงคนเดินจริงๆ ผมว่าน่าจะคนนะ ไม่น่าจะใช่ผี ผีมันต้องลอยสิ มันต้องไม่มีเสียงเดิน เจ็บนะเนี่ย แจ็คกี้บนบ้าน อุ๊ย ล้มหนึ่ง ล้มสอง หมดไหม แค่ล้มนะเพื่อนเขาต้องอยู่แถวนี้ผมไม่แน่ใจว่าชุบกันมาจากทางไหนเนี่ยเริ่มมึนแล้ว มีคนข้างล่างนี่หว่า ข้างล่างหรือข้างบน แจ็คกี้ซ้อนหน่อย น่าจะหลังกำแพงเนี่ย นี่อยู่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 นี่มาเร็วเข้าหน้าหน่อย สวย หมายถึงล้มเนี่ยสวย ใครเขาทำแจ็คกี้นะ
Triple kill.
อุ้ย ติดป้องเฉย อ้อมขวาเหรอ
Quadra kill.
อ้อมขวาเหรอ อุ้ยเดี๋ยว ชุบแจ็คกี้ก่อน เอ้า ตั้งผิด ชีวิตเกือบเปลี่ยนฟื้นขึ้นมาก่อน ข้างบนเหมือนจะมีอีกศึกหนึ่งนะ
Dominating.
ยิงกันยับยับเดี๋ยวปล่อยเขาซัดกันไปก่อนเราเล่นข้างล่างก่อนนะฮะ จังหวะนี้อาศัยที่เผลอขออนุญาตดูดของก่อนแล้วกันตุนเสบียงต้นเกมให้พร้อมก่อนที่ไอ้ข้างบนเนี่ยจะหันปืนลงมาทำเลเขาดีกว่าด้วยนะแต่ทำไมเขาไม่ยิงกันต่อเนี่ยเสียงเงียบไปแล้วอาจจะได้ผู้ชนะไปแล้วหรือเปล่าเสียงไม่ซัดกันเลยอ่ะผมจะขึ้นไปเคลียร์ดีไหมครับเนี่ยหัวผมจะแตกหรือเปล่า น่าจะยิงกันเสร็จไปแล้วแน่เลย เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บก็บ้าแล้วยิงกันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นใครนะแต่มีแน่นอนยิงกัน2ตอนนี้น่าจะเหลือ1ขยับขึ้นมาดูก่อน ชั้น3ไม่มีถ้าไม่มีก็ต้องอยู่บนหลังคาดิหรือเปล่า ขึ้นมาดูก่อนแจ็คกี้ซ้อนหน่อยนะซ้อนดีๆนะกลัวล่วง โดดๆอยู่ในหัวอาจจะล่วงได้วันนี้ย้อมสีผมมาซะเจ็บเลย ตรงไหนข้างล่างเหรอเสียงอยู่ใกล้มากอ่ะอาจจะอยู่ข้างในบ้านนะ รูนี้เหรอ เหลี่ยมมันเยอะด้วยดิบ้านสุสานเนี่ยคือถ้าเขาวิ่งออกไปเนี่ยมันก็มองตามไม่ทันแล้วนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปแจ็คกี้ กำลังมากำลังมา กำลังมา เอ้า ไอ้วอยัดหน้าเหรอ ไอ้วอยัดหน้าเหรอ โถถังกะละมังหม้อช่วยไม่ทันแจ็คกี้เกิดใหม่แล้วกัน จริงๆเกิดใหม่ดีกว่านะได้ปืนด้วยแล้วก็โดดลงมามันมองเห็นวิวข้างบนด้วยไงว่ายังมีคนเหลืออีกหรือเปล่า โอเคน่าจะเคลียร์แล้วนะครับคนเยอะพอสมควรนะเนี่ยแต่ว่ามาทีละนิดทีละหน่อยตรงนี้รวมๆแล้วก็น่าจะ10คนน่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูท่าทองเรียกรถแมคลาเรนทองคำนี่ทองยันหน้า เฮ้ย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 แจ็คกี้ยิงอะไรอีก มีคนอีกเหรอกระสุนมันเหลือหรือยังไง หรือมีคนจริงๆคนหรือผีเอาให้แน่นะแถวนี้เหรอหลังกำแพงหรือเปล่า อาจจะใช่นะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีแล้วมันก็เหลือแต่ขอบวงอ่ะเดี๋ยวผมลองยัดระเบิดดูนะ นี่ไงจริงด้วย เอาไปหนึ่งลูก ไม่โดน เอาไปอีกลูก โอ้โดนเต็มๆหมายถึงโดนตัวเองเนี่ยเต็มๆ เคลียร์หน่อยแจ็คกี้เคลียร์หน่อยสวย ใครเขามาโดดอะไรเล่นอยู่ริมรั้ว เนี่ยคิดว่าหมดแล้วจริงๆนะหลงมาได้ไงก็ไม่รู้อ่ะตรงนี้ลง10 กว่าคนเลยนะครับเฉพาะวงฟ้าโซนขอบวงเขาอาจจะตายที่อื่นก็ได้แล้วก็คงคิดว่าจะมาชุบเพื่อนไงเพราะตรงนี้มันมีทั้งตู้ขายของแล้วก็มีที่ชุบด้วยก็เลยแห่กันมาปรากฏว่าได้ชุบไหมก็ได้ชุบอยู่นะหมายถึงคนที่อยู่ที่อื่นนะได้ชุบไอคนตรงนี้ตายหมด เพื่อนที่เหลือข้างในวงอ่ะน่าจะได้ชุบตรงนู้นชุบไอคนที่โดนยิงเมื่อกี้นี่แหละหรือว่าตายเลยก็ไม่รู้นะไม่ทันมองมาเยอะเริ่มงง จะบอกว่าช่วงนี้คำคมหมดแล้วนะคุณผู้ชมไม่มีคำคมจะเล่นในคลิปเลยอ่ะใครมีอะไรแจ๋วๆก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับจะเอามาเล่นมุกในคลิปเอาแบบว่าใหม่ๆอ่ะใหม่ๆที่ไม่เคยได้ยินอ่ะจัดให้หน่อยนะ มี10มี100คำคมก็พิมพ์มาเลยนะครับเดี๋ยวตามไปอ่านทุกเม้นต์แน่นอน เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะครับ มาดูชุดกันดีกว่าแจ็คกี้ทางนี้เลยก่อนที่วงจะบีบโอ้นี่มันแก๊งหน้าทองปะเนี่ย ทองยันหน้านี่เอาอะไรมาทาเนี่ยขมิ้นหรือเปล่า และนี่ก็คือภารกิจสีทองทั้งเกมนะครับรอบนี้ก็ทองทั้งชุดทั้งของที่เลือกมาใช้เลยเสื้อผ้าหน้าผมทองหมดอาวุธที่ใช้ก็จะเป็น M4 ทองกับคองซวงมะม่วงทองคำนะครับส่วนอาวุธประชิดก็จะเป็นกระทะทองเอาไว้ทอดไข่กินได้ ส่วนท่าทางผมเลือกใช้เป็นแม็กลาเลนทองคำนะครับอันนี้ก็คือแสบตากันเลยทีเดียว แล้วก็ไอวอลอันนี้ง่ายเพราะว่ามันเป็นไอวอลสายฟรีที่ทุกคนสามารถหามาใช้ได้นะ เป็นไอวอลทองคำปริงปรางนั่นเองนะครับแม่สีนี่เหมือนมะม่วงสุกจริงๆนะเนี่ย แล้วก็ระเบิดเคลี้ยงนะครับเวลาเราเคลี้ยงออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นออร่าทองๆแล้วก็ระเบิดตูมเป็นประกายแบบนี้นะฮะ โอเคนี่ก็คือเซตสีทองทั้งหมดที่ผมเลือกมาเล่นในวันนี้นะซึ่งจริงๆมันยังมีอีกมากมายหลายชิ้นที่เป็น skin สีทองนะครับ แล้วก็นี่อีกชิ้นหนึ่งกองศพโถส้วมทองคำนั่นเองนี่ ออร่าเด่นมาแต่ไกลขี่ทีนี่ทองติดตูดแน่นอน คือถ้าเกิดจะให้เล่นทุกชิ้นในเกมที่เป็นสีทองเนี่ยผมว่ามันก็จะยากเกินไปเราอาจจะหาได้ไม่ครบนะวงบีบก่อนมันเยอะมากจริงๆมีหลาย10ชิ้นเลยนะครับโดยเฉพาะ skin ปืนเนี่ยเพียบ บอกเลยเพียบเฮ้ยแล้วข้างหน้านั่นอะไรใครมากางโคโน่ สับเปิดไปก่อนเปิดไปหนึ่งแปะ ล้มหนึ่ง เหลือคนหนึ่ง ตรงเสาเคลียร์หน่อยแจ็คกี้เดี๋ยวขออนุญาตถอยรถทองก่อน แน่ ฟังเสียงสตาร์ทเครื่องบุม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 ขึ้นมางั้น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  เราจะบุกตะลุยกันอย่างไม่หยุดยั้ง ตายหรือยังไอตัวเมื่อกี้ เปิดมาอย่างนี้ ไม่นะแปะหัวล่วง ไปเข้าวงกันดีกว่า มายิงขอบวงมันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เพราะว่าเสียวว่ามันจะตายก่อนอันนี้เป็น skin รถทองแมคลาเรน P1 นะครับงั้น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 ขับมาด้วยความเร็ว800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและใครก็มาวิ่งตัดหน้า ใครเนี่ย มาวิ่งตัดหน้ารถ โอ้ไอ้นี่ก็วิ่งไม่ดูเลยสงสัยอยากจะเห็นรถทองใกล้ๆใช่ไหมได้เลยนี่ให้ดูอีกคันหนึ่ง อันนี้ฟอร์มูล่าวันของจริง
ชิคาชากาชิคาชากาชิคาชากาปูนปูนโบกสะบัดมันตาลปัดเอาชูมือขึ้นละมูนมูน
เวลาขับนี่เท่มากนะเฮ้ยตรงนู้นมีคน กูก็งง งงเหมือนกัน <laughs> ตั้งชื่อสหาเลยกูงงต่างคงนะก็ต่างงงนะจังหวะนี้ ขึ้นมาแจ็คกี้เดี๋ยวจะพาไปแว้นข้างในเงี้ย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  ขับโฉบโชว์หมู่บ้านไปหนึ่งที นี่ปาดนอกวงด้วยเบิ้ลท่อล้อซิ่งช้อปปิ้งซื้อของก่อน ซื้อกล่องเสริมเกราะมาเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าช่วง late game มันต้องใช้นะฮะ และอันนี้ก็เป็นตู้สุดท้ายที่เราจะสามารถช้อปปิ้งได้แล้วด้านในเนี่ยโล่งๆเลยรอดไหมเนี่ยเจอทุ่งขนาดนี้เฮ้ยแต่ว่ามันมีบ้านอยู่เฮ้ยมี ice wall ด้วยนี่ว่าใครก็ซัดกันขอเล่นด้วยหน่อย จอดเลย จอดและซัดเลย จอดแล้วเปิดเลย ไอคนนี้ชื่อขึ้นหลายรอบแล้วนะเนี่ยอสุลาขึ้นประมาณ 2-3 รอบแล้วนะเห็นบ่อยจัด คือเกมนี้สรุปว่าผมยิงอยู่ตีเดียวใช่ไหมเนี่ยตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดอยู่เนี่ย ไม่ได้ยิงกับตีอื่นเลยและนี่แค่ล้มด้วยนะเพื่อนเขาก็น่าจะดึงขึ้นมาอีกเฮ้ยแต่มันดึงไม่ได้แล้วนี่ตรงนี้มันไม่มีตู้แล้วนะผมว่าน่าจะตายเลยนะครับ ขวามีคนหนึ่ง วงบีบไปหาเขาด้วย2คนเลยนี่โอเค ครบตี้เปิดไปก่อนสวยแจ็คกี้ รีบซ้ำด่วน เปิดไปอีกชุดอ้าว หมดตีเฉย ชนะแบบงงๆอีหยังวะ ชนะแบบว่าระยะทาง100 เมตร อ่ะจบไปอีกหนึ่งตอนนะครับกับภารกิจสีทองทั้งเกมตอนหน้าอยากดูสีอะไรคอมเมนต์มาเลยขอสีที่อย่าซ้ำนะถ้าเกิดอยากรู้ว่าผมเล่นสีไหนไปแล้วบ้างเนี่ยก็กดดูได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ